เฮ้ยเออนั่งได้เว้ย
เออได้ได้
เออดิ
เอากระเป๋าตักน้ำไปแค่นั้นจบ
ดันเลยดัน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  ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดดันเลย
เออใช้ได้ใช้ได้
ไม่พี่เผือกเอาไว้ถ่วงข้างหลังอยู่
ไม่ถ้านั่นก็เสริมปีก ตัดก้อน เสริมตรงเนี้ยเนี่ย
ผมร้อยกว่าโลอ่ะ
ไม่โน่นพี่เผือกแก่งอยู่ข้างหลัง อ๋อพี่เผือกอยู่ข้างหลัง นี่เขาอยู่ข้างหลังเขาถ่วงอยู่
โอเค โอเค
เผือกลองนี้เอาไปนู้น เปียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลขาลองไปดิ
เอาเลยขาขึ้นมา มาเลยมาเลยไม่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 เคลื่อนอยู่แล้วนี่ไงไม่เคลื่อนเลย
เออ
สบายไม่เคลื่อนเลยเนี่ย นะ
จะเชื่อผูกอยู่แล้วเวลา
ไม่โยกเยกเนี่ยเอาเอาน้องลองลองเลยอ่ะ
ไม่พอ
นั่งเลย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 
พอพอถูกนี่พอพอสี่ดึงสี่หูนี่ก็ได้
ครับดึงสี่หู
แล้วลาดลงจุ๊บเลยนะ
เออ
ลาดปุ๊บลงเลยครับน้ำอ่ะ
พอมันสูง
ด้วย
อ่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหม
มันก็โผล่ไปตามตามไอ้นั่นของมันเนี่ยแต่มันไม่ได้เป็นไรไม่คว่ำไม่พลิกหรอก
เออ ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตากล้องไปถ่าย
เนี่ยอย่างเงี้ยสบาย ถูกไหมไม่ได้ไม่โกงเลย
เอาเลยเอาเลย
โอเค แล้ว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 นี่ลาดลงดีเลย
ดีครับดี
โอ้ลาดลงเลย เนี่ยผมมาตรวจน้ำท่วมกับท่านนายกยอดนะฮะท่านนายกแล้วก็ทีมงานท่านกำนันสายชนนะครับเพราะนั้นก็เลยนั่งคุยกัน แต่ปรากฏว่ารู้จากท่านนายกนะว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้เดือดร้อนตามวัดก็เดือดร้อนทั้งพระทั้งประชาชนเนี่ยห้องน้ำส้วมเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็มีแนวคิดกันนะครับมีแนวคิดกันว่าจะหาห้องน้ำที่ไหนก็คิดไปถึงห้องน้ำ เอส ซี จี กล่องกระดาษห้องน้ำกระดาษต่างๆเนี่ยนะฮะท่านรองนายกท่านรองท่านเนี่ยท่านก็ให้ไอเดียนะฮะบอกว่า ท่านสามารถทำได้ โดยใช้โฟม นะ แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านพร้อมที่จะลาออก นะผมก็เลยก็เลยคุยกันกับนายกแล้วทุกคนเป็นพยานหมดเออเพราะนั้นเมื่อคืนกลับไปเขาก็เลยไม่กล้านอนเขาก็เลยทำทั้งคืนแล้วก็มีมีเราขีดเส้นว่าวันนี้สี่โมงเย็น นะจะต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จท่านนายกยอดก็เซ็นใบลาปลดออก นะแล้วปรากฏว่าวันนี้ก่อนสี่โมงเย็น ท่านรองแท่งเขาทำได้ นะครับแล้วปรากฏว่าพอมาดูปุ๊บก็ประกอบแล้วเขาคิดเองว่าทำไมไม่ใช้โฟมเพราะโฟมเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโล นะครับถ้าประกอบขึ้นมาเป็นห้องน้ำเนี่ยใช้วัสดุแบบเบาๆนะครับแล้วค่าใช้จ่ายเราก็รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งค่าโฟมค่าอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นอย่างดีเป็นโถน้ำอย่างดีมีกระป๋องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยหลังคาทั้งหมดอยู่ที่โดยประมาณเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาททั้งหมดอยู่ตรงนี้เพราะนั้นเราก็จะเร่งทำวันนี้อันนี้ทดลองไอเดีย
ดีเมื่อวานนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านกำลนวิทย์ทุกกระจ่างนะครับก็ได้มาตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิงที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายเสร็จแล้วก็ได้นั่งคุยกันก็ปรากฏว่าได้ปรึกษาหรือกันว่าจะทำใช้โฟมทำห้องน้ำลอยน้ำนะครับท่านนายกก็มีบัญชาการเลยว่าให้ทำเลยเอาอย่างด่วนเอาวันนี้ต้องได้วันนี้เลยทำวันเดียวจบเลยนะครับแล้วท่านก็ยังสั่งอีกสิบอันนะครับที่จะมอบให้ที่ตำบลคลองควายอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับ
ไม่เป็นไร ยินดีพี่ยอดยินดี
ที่ที่ที่ได้ให้ความกรุณาแก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองควายที่ตอนนี้ไม่สามารถจะเข้าห้องน้ำได้
ครับไม่ต้องห่วง ครับ
เนื่องจากว่าน้ำมันเยอะแล้วก็มันดันขึ้น
ครับ
พอได้อันนี้ส้วมลอยน้ำห้องน้ำลอยน้ำอันนี้ก็จะบรรเทาทุกข์บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปได้เยอะเลย
ครับ